สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์และทีมงานในช่องม่อนคลาสสิกก็จะพามาไหว้องค์พ่อพญาแถน ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือวิมานพญาแถนอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรที่ประดิษฐานรูปเคารพองค์พ่อพญาแถนนะครับ ส่วนพญาแถนจะเป็นใคร และเกี่ยวอะไรกับจังหวัดยโสธรผมได้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าที่มาขององค์พ่อพญาแถนนั้นเป็นใคร วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบองค์พ่อใกล้ๆเพื่อขอพรตามมาครับ สาธุนะครับ และด้านหลังนี้นะครับก็คือ องค์พ่อพญาแถนไม่ใช่องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ แล้วพ่อองค์พ่อจตุคามมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะยกนั่งชันเข่าแล้วก็ยกมือด้านขวานะครับ ในท่าประทานพรนะครับ อันนี้คือองค์พ่อจตุคามนะครับ แต่ว่าส่วนด้านหลังนี้ก็คือองค์พ่อพญาแถนตามความเชื่อของคนอีสาน โดยเฉพาะคนพื้นที่จังหวัดยโสธรก็จะเป็นเทวดาประเภทหนึ่ง ที่ดลบันดาลฟ้าฝนให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในการทำไร่ทำนานะครับ ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลโดยการจะจุดบั้งไฟขึ้นไปหาท่านเพื่อเป็นการบูชานะในบุญเดือน 6 ของประเพณี 12 เดือนของชาวอีสานของเรานะครับ ซึ่งประวัติและตำนานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อน แต่วันนี้ผมก็เลยพามากราบองค์พ่อนะครับ พ่อพญาแถน ตามลักษณะนะครับ เดี๋ยวเอาพูดตามลักษณะก่อนก็คือเป็นเทวดาที่นั่งอยู่ตรงบัลลังก์นะครับคำว่านั่งบัลลังก์นี้ก็คือมีความสุขสบายเหมือนกับว่าได้นั่งเมืองแล้ว ไม่มีทุกข์เข็นไม่มีภัยสงครามเพราะว่าได้วางดาบวางมีดแล้วนะครับ ส่วนมือซ้ายที่ยกขึ้นมานะครับ ในพระหัตถ์ซ้ายที่ยกขึ้นมานั้นจะเป็นท่าลักษณะประทานพรประทานพรสำหรับผู้ที่ได้มาขอพร ส่วนมือขวานะครับ วางไว้ที่เข่าและชี้ลงมาด้านล่าง ชี้ด้านล่างคืออะไร ด้านล่างก็คือชี้ให้แผ่นดินนี้มีความสุขสวัสดิ์นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผลธัญญาหารต่างๆ นี่คือความหมายที่ท่านชี้ลงมาด้านล่างนะครับ และความหมายของมือ ส่วนหน้าตาของท่านอาจจะดูเคร่งขรึมไปนิดนึง ซึ่งสื่อออกมาว่าเป็นผู้ที่มีภูมิ เป็นเทวดาที่มีภูมิ มีวิชา มี ความเข้มขรึงนะครับ เพื่อที่สามารถให้พรหรือให้คนที่เข้ามากราบสักการะนั้นได้รู้สึกว่าจะเกิด ลาภเกิดผลตามที่มีคนมาขอพร วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็จะมีประชาชนมากราบไหว้สักการะมากมายนะครับนี่คือองค์พ่อพญาแถน เหตุเกิดอัศจรรย์มากมายนะครับ ตั้งแต่วันที่พุทธาภิเษกเทวาภิเษกวันที่ 3 กันยา 2563 นะครับ กลางวันแสกๆนี่นะครับพุทธาภิเษกที่หอวิถีอีสานศาลากลางจังหวัดยโสธร ฝนตกครับทั้งที่แดดๆนะครับฝนตกเสกพญาแถนนะครับ ฝนตกมีการเบิกเนตรโดยพระเทพวงศาจารย์เจ้าคณะจังหวัดยโสธรมหานิกายนะครับ แม้แต่กระทั่งวันที่เอามาประดิษฐานที่จุดนี้นะครับ การวางตำแหน่งนะครับ วางตามจุดโหราศาสตร์นะครับของ ที่ท่านได้มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองนะครับ ท่านพระครูอนุรักษ์วรดิตท่านได้มาตั้งจุดนี้เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของเมืองนะครับ ก็ตามหลักโหราศาสตร์ของท่านนะครับ ที่ได้เรียนมาครับ ซึ่งตามที่ผมกล่าวไปแล้วขั้นต้นนะครับ ก็จะมีประชาชนผู้ศรัทธาแต่องค์พ่อพญาแถนก็จะมากราบสักการะขอพรอยู่เนืองๆนะครับ มาขอโชคขอลาภขอความสุขสวัสดิ์ขอความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ ดังที่เราเห็นมากมาจะมีประชาชนมานะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนี่คือ วิมานพญาแถน วิมานพญาแถนก็คือวิมานของพญาแถนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แห่งเดียวก็คือองค์พ่อพญาแถนนะครับ ส่วนด้านหลังที่เราเห็นนั้นคืออาคารรูปทรงพญานาคนะครับ อาคารพญานาค ซึ่งเราไม่ได้ทำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราทำเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ แต่ใครอยากจะมากราบสักการะมาขอพรพญานาคก็มาทำได้ไม่ได้ขัดศรัทธานะครับ แต่อยากจะชี้แจงว่าเราสร้างเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ได้ทำให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ถ้าใครอยากเข้ามากราบไหว้ก็สามารถมาได้เราไม่ได้ขัดศรัทธานะครับ เพราะว่าดังจะเห็นจะมีคนมากราบไหว้พญานาคอันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีที่เดียวก็คือองค์พ่อพญาแถนแห่งนี้นะครับ ก็มากราบสักการะขอพรกันได้นะครับ ที่จังหวัดยโสธร และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับองค์พ่อพญาแถนเทวดาผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของดลบันดาลโชคลาภนะครับของจังหวัดยโสธรที่มีความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากใครเข้ามามีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่วิมานพญาแถนแห่งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนให้มากราบนมัสการองค์พ่อนะครับ เพื่อความสุขสวัสดิ์ในชีวิตนะครับ และทางจังหวัดยโสธรยังได้จัดสร้างเหรียญพญาแถนนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกและรุ่นเดียวเหรียญองค์พ่อพญาแถน เป็นเหรียญเสมานะครับ และเป็นรูปหล่อลอยองค์สลับห้อยคอนะครับ เป็นองค์พ่อพญาแถนเช่นกัน มีการพุทธาภิเษกโดยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี หรือสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ และเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดยโสธรร่วมกันอธิษฐานจิตปลุกเสกซึ่งเชื่อว่ามีความเข้มขลังตามความเชื่อนะครับ ก็สามารถมาบูชาและเก็บไปไว้บูชาที่บ้านได้ หรือนำไปห้อยคอก็ได้นะครับ ตามความเชื่อว่าท่านจะดลบันดาลความสุขสวัสดิ์โชคดีลาภผลต่างๆนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนในท้องถิ่นนะครับ ต้องมาลองกราบสักการะดูสักครั้ง จะได้รู้ว่าความสุขทางใจนั้นจะได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมม่อนสุภกรและทีมงานก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ